ในคืนหนึ่งที่ฝนตก ผู้กองหนุ่มขี่จักรยานยนต์เพื่อไปเข้าเวรที่โรงพัก เขาพยายามเร่งความเร็วเพื่อให้ถึงจุดหมายได้โดยไว แต่ฝนก็ตกหนักมาก จนในที่สุดเขาได้ตัดสินใจแวะหลบฝนที่ศาลาเก่าริมทาง โดยไม่คาดคิดเลยว่าจะต้องเจอกับเรื่องต่อไปนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองห้าหกสาม คุณเฉลาได้โพสต์เรื่องราวชวนขนลุกที่เขาเจอมากับตัวเองลงใน เฟซบุ๊ก เมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้กลายเป็นที่สนใจของสื่อ จากนั้นผู้สื่อข่าวได้ติดต่อประสานไปยังผู้โพสต์ เขาเล่าให้ฟังว่า วันนั้นเป็นเวลาพลบค่ำ ตนได้ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อจะไปเข้าเวรที่สถานีตำรวจนางรอง ระหว่างทางเกิดฝนตก จึงตัดสินใจขี่รถเข้าไปหลบฝนที่ศาลาริมทาง ศาลาที่ว่านี้ตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านบัวตารุ่ง ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ พอเขาเข้าไปนั่งในศาลาได้ประมาณสิบนาที ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป และส่งให้ภรรยาดู ว่าตอนนี้ตนติดฝนอยู่ยังไม่ถึงโรงพัก พอคุยกับภรรยาเสร็จ เขาเห็นว่าโทรศัพท์เหลือแบตเตอรี่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จึงปิดเครื่องแล้วเอาใส่กระเป๋าไว้ จากนั้นก็นั่งรอให้ฝนหยุดตก นั่งต่ออีกสักพัก ได้ยินเสียงผู้หญิงกับผู้ชายคุยกันอยู่ตรงหน้า แต่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องว่าคุยอะไร เขายังปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นเสียงจากในโทรศัพท์ แต่พอล้วงดูโทรศัพท์ ปรากฏว่าเขาได้ปิดเครื่องไปแล้วก่อนหน้านี้ คุณเฉลาเริ่มใจคอไม่ดี และฝนก็ไม่มีทีท่าจะหยุดง่ายๆ เขาเริ่มชั่งใจว่าจะทำยังไงต่อดี ครั้นจะขับฝ่าออกไปก็กลัวเป็นอันตราย จึงนั่งต่ออีกเกือบสิบนาที แต่แล้วจู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และเสียงคนคุยกันอยู่บนหลังคาชัดเจน เมื่อแหงนมองขึ้นไป ก็ไม่มีอะไรอีก คราวนี้คุณเฉลาไม่รอช้า ตัดสินใจบึ่งรถออกจากศาลาทันที เพราะถึงแม้ส่วนตัวจะเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี แต่เจอแบบนี้เข้า ก็บอกกับตัวเองว่าเจอผีหลอกเข้าให้แล้ว ผู้กองเฉลายังบอกอีกว่าไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ได้ยินวันนั้นคือเสียงอะไร จึงได้โพสต์เรื่องราวลงใน เฟซบุ๊ก เพราะอยากสอบถามเพื่อนๆว่าสิ่งที่เจอคืออะไรกันแน่ เพื่อนบางคนก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนชาวบ้านจะหามศพคนตายมาพักไว้ที่ศาลาดังกล่าว ก่อนจะเอาไปเผาหรือทำพิธีฝังในหมู่บ้าน แต่ปัจจุบันศาลานี้ได้ซ่อมแซมใหม่แล้ว หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ภรรยาและเพื่อนๆ ก็แนะนำให้เขาทำบุญถวายสังฆทาน เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ จากการสอบถามของผู้สื่อข่าว นางประทีปยอดกล้าอายุ ห้าสิบสอง ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านแถวนั้นได้เล่าให้ฟังว่า ส่วนตัวเชื่อว่าสิ่งที่ตำรวจคนนั้นเจอ อาจเป็นวิญญาณคนตาย เพราะที่ผ่านมาบริเวณศาลาก็เคยเกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตแล้วหลายคน และเคยเป็นศาลาพักศพ เวลาที่แห่จะเอาศพไปเผาหรือฝังในหมู่บ้าน ก็จะพักเอาไว้ที่นี่ก่อน ที่ผ่านมาเคยมีคนขับผ่านศาลาตอนกลางคืน ได้ยินเสียงแปลกๆบ้าง เห็นผู้หญิงยืนอยู่ข้างทางบ้าง จนบางคนไม่กล้าออกไปแถวนั้นในตอนกลางคืน โดยเฉพาะตัวเธอซึ่งไม่เคยออกไปไหนตอนกลางคืนอยู่แล้ว ประกอบกับบริเวณศาลาค่อนข้างเปลี่ยวและไม่มีไฟส่องสว่างด้วย เธอยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า เรื่องดังกล่าวเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ของแบบนี้แม้ไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ